คลิปนี้เป็นตอนที่ 2 ต่อจากตอนแรกก่อนหน้านี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เอามาคั่นก่อนการติดตั้ง Mojave นะครับ ก็คือการอัปเดตตัว BootRom ของเครื่อง Mac นะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการอัปเดต BIOS ของเครื่อง PC นะครับ ซึ่งเครื่อง Mac เนี่ยเขาจะเรียกว่า BootRom ซึ่งการอัปเดต BootRom เนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัว Mojave เลย เดี๋ยวเราไปเช็คเวอร์ชันของ BootRom กันซะก่อน ซึ่งตอนนี้เครื่องของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน MP510089 B00 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่กัน โดยวิธีการเนี่ยนะครับให้เปิด Launchpad แล้วก็กด install macOS Mojave ขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้จะมีข้อความแจ้งเรานะครับ ให้อ่านให้เข้าใจโดยละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังตรงนี้นะ คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่า BootRom เนี่ยนะครับ ต่อจากนี้ให้เราคลิกคำว่า Shutdown ที่เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราคอยจนกว่าเครื่อง Mac ของเราเนี่ยจะปิดตัวเองไปนะครับ และในขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เรากดปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยค้างเอาไว้จนกว่าจะเห็นไฟกระพริบนะครับ หรือว่าได้ยินเสียงดังยาวๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ในช่วงต่อไปเนี่ยคุณจะเห็นจอสีเทาแล้วก็มีโลโก้ของ Apple เนี่ยปรากฏขึ้นพร้อมกับสถานะ Progress Bar นะครับที่บอกว่ามีการอัปเดต พออัปเดตเสร็จเนี่ยเครื่อง Mac ก็จะรีสตาร์ทโดยอัตโนมัตินะครับ ในระหว่างที่เราคอยการอัปเดตเนี่ยห้ามปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทเครื่องด้วยตัวเองนะครับ ต้องปล่อยให้เขาทำไป ทีนี้ในขั้นตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่เห็นจอภาพเลยนะครับ จอภาพของเราเนี่ยก็จะไม่มีสถานะอะไรขึ้นมาบอกนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้การ์ดจอที่มากับเครื่อง Apple แต่เราไปเปลี่ยนการ์ดจอของเราขึ้นมาเองนะครับ โดยการใช้ไอ้เจ้าตัว Radeon RX 580 นะครับ ซึ่งไม่ใช่ของ Apple นะครับ เราเลยไม่เห็นหน้าจอสถานะของการอัปเดต ทีนี้เมื่อเข้าใจขั้นตอนตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองทำกันดีกว่าครับ ตอนนี้ให้เรากด shutdown แล้วตอบ Password เครื่อง Mac นะครับ เพื่อ add helper tool จากนั้นรอจนกว่าเครื่องจะปิดตัวเองไป เดี๋ยวตรงนี้ให้ดูจังหวะการกดปุ่มนะครับ เราจะกดปุ่ม power หรือปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ จนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ถ้าทำได้ถูกต้องเนี่ยถาด DVD จะถูกดีดออกมานะครับ และเมื่อทำเสร็จถาด DVD จะหดกลับเข้าไปเหมือนเดิม ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้บนจอภาพจะไม่มีอะไรเลยนะครับ และถ้าคุณทำสำเร็จเนี่ยมันจะบูตขึ้นมาแล้วก็มาเจอกับข้อความแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเจอข้อความที่มีหลาย ๆ บรรทัดเหมือนที่แรกเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำขั้นตอนนี้สำเร็จนะครับ อาจจะต้องลองทำอีกสักครั้งหนึ่ง ทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับว่าเจ้าตัว BootRom เนี่ยเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่หรือยังนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ในบรรทัดนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น 144.0.0.0.0 นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขนี้แสดงว่าคุณทำทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำขั้นตอนต่อไปได้ แต่ถ้าทำไม่ได้นะครับ เราจะไม่สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ให้เช็คดูดีๆ ตอนนี้เราจะสามารถที่จะติดตั้ง Mojave ลงไปได้แล้วนะครับ ก็ให้กด Continue เพื่อติดตั้งได้เลย รอจนติดตั้งจนเสร็จ แล้วเราเช็คดูเนี่ย ตอนนี้เครื่องของเราก็จะเป็น Mojave เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครติดปัญหาตรงไหนเนี่ยเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ โดยรวมแล้วก็จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนการ์ดจอที่รองรับ Metal Support Download ตัวติดตั้ง Mojave ไว้ในเครื่อง จากนั้นให้อัปเดตตัว BootRom เป็นเวอร์ชันใหม่ 144.0.0.0.0 แล้วค่อยทำการติดตั้ง Mojave และสำหรับเนื้อหาวิดีโอต่อจากตรงนี้นะครับ ผมจะทำการ upgrade เจ้าเครื่องนี้ให้สามารถติดตั้งเวอร์ชันปัจจุบันคือ Sonoma ให้ได้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ